สบายดีสวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องมามื้อนี้มากินส้มนำกันกับบ่าวดำพี่น้อง มื้อนี้พักเที่ยงพี่น้องเนาะอยู่ทางหลังเฮาก็คือเวียกนั่นแหละแต่ว่ามัน แต่เป็นมันเที่ยงเนาะมันร้อนแดด พามากินส้มพี่น้อง ส้มขี้ซาหรือว่าคนลาวจะเอิ้นว่าส้มขี้เหล้าพี่น้อง ส้มขี้เหล้าหลายอย่างพี่น้องมีหมักแตงมีหมักถั่วมีหมักหุ่ง มีผักมีหญ้าครบทุกอย่างพี่น้องเอ้ย เอ้ย คืออยากกินส้มแห้งมื้อนี้ก็เลยจัดไปพี่น้องเอ้ยชามหนึ่ง มาพี่น้องมา โอ้ย บ่เว้าหลายยายห่าง มีหำบักมี่นำพี่น้องเอ้ย อยากกินพี่น้องอยากกินหลายมื้อแล้ว แต่บ่ว่างเวียก มื้อนี้ว่างบ่ว่างก็เฮ็ดกินเลยพี่น้องอยาก ส้มแบบบ้านๆเฮา ส้มขี้ซาส้มขี้เหล้าพี่น้อง กินยามเที่ยงนี่มันแซ่บพี่น้องเอ้ย เพราะว่าบ่ทันได้กินข้าวเพล คันกินข้าวเพลน่ะก็บ่อยาก คันยังบ่ทันกินข้าวมากินนี่ได้กินหลายพี่น้องเอ้ย วิธีเฮ็ดก็บ่ยากพี่น้องเอ้ย คั้นน้ำมะขามส้ม แล้วก็มีขี้เหล้าหน่อยหนึ่งใส่ แล้วก็ผักหอมก็คือเครื่องเฮาเฮ็ดลาบนั่นแหละ ผักหอมก็ได้ ใส่กระบอกข้าวเบือนำพี่น้องเอ้ย ใส่ข้าวคั่ว ขวดหมากพริก
โอ้ จะมานั่งกินกาใส่อยู่
พริกส้ม
เฮ็ดหยังกิน
ส้มขี้ข่า
โอ้ย อัดคลิปไปเนาะ
ยามเพลพี่น้อง ไปที่ใด
ก็เป็นไปไส
ไปที่เวียก
ที่มาลักใบผักเขาไปไหน
ใบผักอยู่ทางเอง
นี่แหละ
บ่หาดอก
ถ้านั่นนี่มื้อแลงจะเอานี่ เอาในเดียวนะ โอ้ ของขนมอยู่ บ่หารขอหาขนม
กินส้มพี่น้อง แต่พวก
บ่หารหาขนมนะ ผมอยากมา กินน้ำอัดคลิปตัวเอง
ผักอีสัง
ฮะ
ผักอีสังผักชี
เออ นี่คือชาเนี่ยเหรอ
เจ้าจะยำ
ไปก็ไปเบิดมืออีหลีได้อีน่านี่ก็ได้
บ่